เมื่อเชนโดดเรียนลูกน้องของพ่อจึงได้มาจับตัวเขากลับไป แต่เมื่อเชนกำลังจะหนีเขาก็ถูกหมาจรกระโดดใส่จนเขาล้มลงทันทีแถมน้องยังเลอใส่หน้าเขาอีก
แถม
สุดท้ายเชนก็ถูกจับตัวไปหาคุณพ่อเขาจึงได้บ่นให้กับหมาจรที่ทำให้เขาต้องถูกจับตัวไป
เขา
ส่วนทางด้านน้องหมา น้องก็ได้มาที่ตึกร้างแห่งหนึ่ง น้องก็เจอโซฟาเก่าๆ จึงได้ขึ้นไปนอนทันทีน้องก็เศร้าใจเป็นอย่างมาก
น้อง
จากที่เคยเป็นดาราโด่งดังและอยู่กินสบายกลับต้องมาตกอับอยู่ในตึกร้าง ระหว่างนั้นเองมันก็มีคนร้ายได้มาวางเพลิงอยู่ในตึกร้างแห่งนี้ ส่วนทางด้านน้องเชน เขาก็ถูกลูกน้องจับตัวมาหาพ่อที่สถานีดับเพลิง ซึ่งพ่อของเชนก็เป็นหัวหน้าของสถานีนี้ เมื่อลูกโดดเรียนและไม่ยอมไปเรียนหนังสือ พ่อจึงได้ยึดเครื่องเล่นเกมเพื่อทำโทษลูกและเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า เมื่อมีแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้ พวกเขาทั้งหมดจึงต้องรีบไปที่เกิดเหตุทันที ส่วนอาคารที่ไฟไหม้ก็มีหมาจรติดอยู่ข้างในหนึ่งตัว ซึ่งรถดับเพลิงของผู้กองคอนเนอร์ก็เพิ่งมาถึงที่เกิดเหตุเป็นคันสุดท้าย พ่อจึงบอกให้ลูกอยู่แต่ในรถห้ามออกไปไหน แต่ทว่าผู้กองเจสซี่ที่เห็นผู้กองคอนเนอร์มาคันสุดท้าย จึงบอกให้เขาคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังก็พอ ผู้กองจึงบอกให้ทุกคนรอ standby อยู่ที่นี่ ระหว่างนั้นเองเชนที่มองไปบนดาดฟ้า เขาก็เห็นหมาตัวหนึ่งขอความช่วยเหลือ เชนจึงบอกให้พ่อไปช่วยเหลือหมาตัวนั้น ผู้กองคอนเนอร์จึงได้ใช้บันไดของรถขึ้นไปช่วยน้องหมาทันที ระหว่างนั้นเองพื้นปูนที่น้องหมายืนอยู่ มันก็กำลังจะแตกออก เมื่อคอนเนอร์ใกล้จะถึงตัวน้องหมาแล้ว แต่น้องก็ตัดสินใจกระโดดไปหาผู้กองคอนเนอร์ทันที แต่ทว่าผู้กองก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัว จึงเกือบจะร่วงลงไปข้างล่าง แต่โชคยังดีที่ผู้กองมี safety และจับราวเอาไว้ได้ทัน ส่วนน้องหมา น้องก็งับชุดของผู้กองเอาไว้ได้ แต่ทว่าน้องก็หมดแรงที่จะคาบต่อ จึงได้ร่วงลงไปข้างล่าง แต่โชคยังดีที่มีตาข่ายรองรับน้องเอาไว้ได้ทัน เมื่อเชนเดินมาดู เขาก็จำหมาตัวแสบนี้ได้ แต่ปลอกคอของน้องหมาไม่มีที่อยู่และเบอร์โทร มีแค่ชื่อว่าน้องชื่อดิววี่ แต่น้องอาจจะไม่ใช่หมาจร น้องอาจจะมีเจ้าของ พวกเขาจึงต้องพาน้องหมาไปดูแลอยู่ที่สถานีก่อน อยากดูหนังเต็มเรื่องต้องที่นี่เท่านั้น ดูบอลดูหนัง .com